สวัสดีครับชาวราศีเมถุน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya ไว้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวเมถุนและลัคนาเมถุนในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนมิถุนายน สองพันหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการยกย้ายดวงดาวกันก่อนนะครับ ที่มีผลต่อชาวเมถุน แล้วก็ลัคนาเมถุนจะมีทั้งหมด สาม ดวง โดยมีดาวพุธ ดาวเกต แล้วก็ดาวอาทิตย์นะครับ มีการโคจรยกย้ายราศี สามารถดูตามแผนผังที่จะอธิบายตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวเมถุน แล้วก็ลัคนาเมถุนมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้ มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวพุธเลขสี่ ได้โคจรอยู่ที่ราศีเมษเป็นภพเรือนราภะ แปลว่าชาวเมถุนลัคนาเมถุนมีโอกาสที่จะมีลาภมีผลนะครับ มีณเมตตา มีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยสนับสนุน มีในเรื่องของความโดดเด่นมากขึ้น มีในเรื่องของการคิดการตัดสินใจทำอะไรเนี่ย มักจะมีคนคอยช่วยเหลือ แล้วก็อุปถัมภ์อยู่เสมอๆ แล้วก็อาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางของการขับเคลื่อนนะครับ กับในเรื่องของพลังงาน energy ต่างๆ นั้นเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดี แต่ได้ฟังแบบนี้อย่าเพิ่งเคลิ้ม เพราะดาวประจำตัวของคุณนั้นร่วมกลุ่มกับดาวราหูและดาวมฤตยู ดาวพุธเนี่ยนะครับ เมื่อโคจรกลุ่มกับดาวราหู ก็เป็นดาวพุธอันธพาลวิวาทราหู อยู่ในเรือนลาภะ แปลว่าชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุน อาจจะมีการติดต่อ มีการสื่อสาร มีในเรื่องของการลงทุนร่วมกับบุคคลอื่นนะครับ อาจจะมีลาภมีผลที่ดี แต่มักจะมีปัญหาและความขัดแย้งเข้ามากับในเรื่องของหุ้นส่วนนะครับ คู่สัญญาสิ่งต่างๆ อาจจะมีปัญหา มีการติดขัด มีการสะดุดไป อันนี้ต้องระมัดระวังมากๆนะครับ สำหรับชาวเมถุน อาจจะมีปาก มีเสียง มีคดีความนะครับ มีในเรื่องของการทะเลาะกันขึ้นลงขึ้นศาลได้อะไรแบบนี้เป็นต้น คือไม่ต้องกังวลจนเกินไปที่พูดไปทั้งหมด ถ้าเราใช้วิจารณญาณนะครับในการควบคุมอารมณ์ความรู้สึกสิ่งต่างๆ มันอาจจะไม่เกิดเลยก็ได้ หรืออาจจะเกิดขึ้นแต่น้อยมาก ก็อาจจะเป็นไปได้ อย่างมากสุดก็ทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นๆบ้าง คนรอบตัวบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าหนักหน่อย บางคนอาจจะมีในเรื่องของการถูกหลอก ถูกโกง มีคดีความอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะ ก็อาจจะมีปัญหาตรงนี้เกิดขึ้น ดังนั้นชาวเมถุนแล้วก็ลัคนาเมถุนเนี่ยอาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปสักนิดหนึ่งกับในเรื่องของการคิดการตัดสินใจ เพราะถ้าเกิดคุณตัดสินใจหรือคิดอะไรที่ผิดพลาดไปเนี่ย บางทีแล้วอ่ะ มันอาจจะยากเกินกว่าที่เราจะแก้ไขได้นะในบางครั้ง อันนี้เราก็ต้องมีสตินิดนึง แต่ชาวราศีเมถุนแล้วก็ลัคนาเมถุนมีสติในการคิดในการตัดสินใจอยู่ เพราะว่ามีดาวพฤหัสบดีคือดาวแห่ง การที่มีสตินะครับ กับในเรื่องของการคิดการตัดสินใจเนี่ยมันยังมีอยู่ตรงที่ว่ามีดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นเกษตรบดีนะครับ ก็คือหมายถึงคุณสามารถมีความรู้มีในเรื่องของการคิดการจัดการการบริหารสิ่งต่างๆ ยังสามารถมีแนวโน้มนะครับ มีแนวโน้มทิศทางที่ดี แล้วก็ยังสามารถที่จะควบคุม แล้วก็บริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จได้ หรือสามารถที่จะผ่อนหนักกับในเรื่องของสถานการณ์ที่อาจจะมีปัญหาตรงนั้นเข้ามาได้บ้างนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูในเรื่องของสภาวะการเงินสำหรับชาวราศีเมถุนกันบ้าง ราศีเมถุนนะครับ ดาวการเงินของคุณคือดาวจันทร์นะครับ ในช่วงจังหวะดาวจันทร์ที่จับอยู่ที่ราศีเมถุนก็จริงแปลว่าคุณมีโอกาสมีโชคมีลาภที่ดีในช่วงวันสองวันนะครับ ในช่วงแรกหนึ่งมิถุนายน ประมาณ หนึ่งถึงสาม มิถุนาคุณจะมีโชคมีลาภที่ดี แต่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ยังดีอยู่เพราะเป็นเกษตรบดีเนาะ แต่ในหลังจากนั้นอีกเรื่อยๆไปเนี่ยโดยภาพรวมแล้วเราจะไม่สามารถจับดาวจันทร์ได้เพราะดาวจันทร์เนี่ยอยู่ในราศีหนึ่งเนี่ยแค่สามวันเท่านั้น มันเขาเรียกว่าเป็นภาครายวันในการพยากรณ์ เราจะดูในสโคปเป็นเดือนไม่ได้ ดังนั้นเราจะดูดาวอีกหนึ่งดวงก็คือดาวราพะนะครับ ดาวราพะของคุณก็คือดาวโชคดาวลาภเนี่ยอยู่ในราศีมีนนะครับ อยู่ในเรือนตำแหน่งกัมมะ แสดงว่าชาวราศีเมถุนน่ะนะครับ มีในเรื่องของลาภผลรายได้ค่อนข้างดีกับในเรื่องของการแสวงหานะครับ การเงินค่อนข้างโอเค ค่อนข้างดีนะ มีลาภมีผลมีในเรื่องของการเติบโตการพัฒนาที่ดี มีโอกาสที่จะได้รับในเรื่องของสิ่งต่างๆดีๆมากมาย การเงินมีโอกาสติดต่อสื่อสารการค้าการลงทุนต่างๆ โอเคมาก แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่เราต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงิน เพราะบางทีแล้วการที่ตัวคุณเองนะครับ อาจจะลงทุนนะครับ ไว้ใจคนอาจจะผิดก็ได้นะ เพราะพุทธอันธพาลวิวาทราหูระวังอาจจะมีในเรื่องของการเป็นคดีความ เพราะเราอาจจะเชื่อใจคนอื่นกับการลงทุนมากจนเกินไป อาจจะเกิดปัญหาอุปสรรคหนี้สิน หรืออาจจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องชดใช้อะไรประมาณนี้ ดังนั้นนะชาวเมถุนก็ต้องระมัดระวังและรอบคอบในเรื่องของการเงินให้มากเป็นพิเศษเลยนะครับ แต่ยังไงก็ยังมีโอกาสมีโชคมีลาภที่ดีนะ ถ้าเราทำคนเดียวโดยที่เราไม่ต้องไปกู้ร่วมไม่ต้องไปแบบเซ็นสัญญากันอะไรแบบนี้ มันจะไม่ค่อยมีปัญหาหรอก แต่ถ้ามันจะมีปัญหาก็คือเรานะครับรอบคอบให้มาก ใครที่จะเซ็นเซ็นกู้เซ็นค้ำหรืออะไรแบบนี้ให้กับคนอื่นควรจะต้องระมัดระวังถึงขีดสุดเลยนะครับ คือเลเวลเนี่ยคือต้องแบบ ความระมัดระวังเนี่ยสิบต้องมีต้องใช้ความพิเคราะห์พิจารณาอย่างสูงเลยตามจริงไม่อยากให้เซ็นสัญญาร่วมเลยด้วยซ้ำนะครับประมาณนั้น ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันนะครับเพราะว่าบางทีแล้วอะ เราก็อาจจะต้องใช้สติในการรอบคอบมีเอกสารสัญญาต้องแบบมีลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจนและแน่นอนไม่ควรใช้ปากเปล่าเนาะขนาดมีลายลักษณ์อักษรบางทียังถูกหลอกถูกโกงได้เลยถ้ามันเป็นในเรื่องของดวงดาวที่มาชุมนุมกันในช่วงนี้ก็ยังคงต้องระมัดระวังอยู่นะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการงานนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนกันบ้าง ดาวการงานของชาวเมถุนลัคนาเมถุนคือราศีมีนของด้วยดาวพฤหัสบดีเลขห้าได้โคจรเป็นเกษตรบดีแล้วนะครับคำว่าเกษตรบดีคือความเข้มแข็งความมั่นคงการเป็นปึกแผ่นการมีงานที่มีความ stable มากขึ้นมีความเสถียรมากขึ้นมีเรื่องของการงานที่อาจจะประสบความสำเร็จได้ดีมีโอกาสที่จะมีการต่อยอดมีการพัฒนาที่ดีมีโอกาสจะได้ร่วมหุ้นลงทุนกับหุ้นส่วนคู่สัญญาบางคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องหุ้นส่วนได้แต่บางคนก็มี สิ่งที่ดีกับหุ้นส่วนได้เช่นกันอยู่ที่ว่าตัวคุณเองนะครับไว้ใจคนถูกหรือผิดมันอยู่ที่ว่าเราต้องดูด้วยนะครับไม่ได้แปลว่าดวงแบบคุณดีแล้วแปลว่าดีคุณทำผิดแค่ไหนก็ถูกมันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะครับอย่าไปคิดว่าแบบดวงดีแล้วทุกอย่างดีหมดมันแปลว่า คืออยากจะบอกนิดนึง การดูดวงเนี่ย ไอ้ที่ว่าดีหรือไม่ดีเนี่ย พวกคุณคิดกันเอาเองโดยการที่แบบเหมือนขาดสติอะในการคิดบอกว่าดวงดีคือดีทุกอย่างไม่ใช่นะครับดวงคำว่าดวงดีในที่เนี้ยแปลว่ามันดีเป็นเรื่องๆไม่ได้ดีทุกเรื่องเช่นการเงินดีแต่การงานอาจจะยังไม่ค่อยโอเคก็ได้หรือ การเงินนะครับไม่ดีแต่การงานอาจจะดีก็ได้คือมันมันมีโอกาสที่จะดีในเรื่องบางเรื่องและก็ร้ายในเรื่องบางเรื่องได้ในขณะเดียวกันไม่ได้แปลว่าทุกอย่างมันจะแบบผูกติดแล้วดีไปซะทุกอย่างบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันไม่ใช่แบบนั้นขนาดเป็นเจ้าเรือนเดียวกันกับในเรื่องของดวงดาวเนี่ยบางทีอ่ะเรือนหนึ่งดีเรือนหนึ่งไม่ดีก็มีนะเออดังนั้นเนี่ยคืออยากจะบอกชาวเมถุนว่าทุกๆอย่างในการคำพยากรณ์ไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีอะไรที่แบบกำปั้นทุบดินดวงมันบอกว่ามันมีโอกาสดีการกระทำของคุณเนี่ยมันจะเป็นตัวตัดสินว่าคุณดีหรือไม่ดีถ้าดวงดีแต่คุณไม่ทำมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยหรืออาจจะมีแต่น้อยมากแต่นะครับในทางกลับกันถ้าดวงร้ายแล้วเราไปทำให้มันร้ายเนี่ยนะครับบอกว่ามีโอกาสมีสมมติอันนี้ยกตัวอย่างสมมติว่ามีโอกาสเกิดอุบัติเหตุแล้วเราขับรถเร็วเราขับประมาทเราแบบยังแซงคนอื่นเขาปาดหน้าคนอื่นเขาหรือเรายังเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนแบบทำไม่เคารพกฎจราจรสวนเลนอย่างเงี้ย มันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้สูงเลยเพราะดวงชะตามันบอกว่ามีโอกาสเห็นไหมนี่คือจังหวะและโอกาสมันการกระทำของคุณน่ะมันเป็นตัวตัดสินว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิดประมาณนั้นมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับการกระทำนะครับอยากจะฝากไว้ประมาณนี้เนาะ ทีนี้การกระทำเนี่ยนะครับในเรื่องของการงานเนี่ยมีโอกาสเติบโตมีโอกาสพัฒนาที่ดีมีโอกาสที่ตัวคุณเองนะครับจะได้ในเรื่องของการคิดการตัดสินใจการตกผลึกอะไรเนี่ยสามารถที่จะมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีสามารถแก้ไขปัญหาได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะมีในเรื่องของการทำงานเนี่ยประสบความสำเร็จแต่คุณอาจจะต้องแลกมากับการวิริยะอุตสาหะต้องใช้ความอดทนความพยายามเพราะดาวอริเนี่ยนะครับมาจากราศีพิจิกเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนการงานด้วยมันแปลว่าเราก็ต้องแบบโชว์ศักยภาพนิดนึงต้อง active หน่อยบางคนทำงานประจำก็อาจจะต้องทำ โอ ที เพิ่มเติมนะครับส่วนใครทำงานค้าขายคุณก็ต้องแบบทำงานล่วงเวลามากขึ้นต้องพยายามแบบขยันกว่าคนอื่นหน่อยแล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้ดีนะครับใครที่อยากได้งานมีโอกาสได้งานแบบปุบปับฉับพลันมาแบบกระทันหันนะครับแบบนี้เป็นต้นได้เช่นกันเนาะอาจจะมีคนเรียกมาสัมภาษณ์อะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับอาจจะมีความอึดอัดใจมีความทุกข์ใจที่อยากจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานได้เหมือนกันนะครับเพราะดาวมรณะส่งสัมพันธ์ไปถึงเรือนการงานด้วยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวเมถุนคือราศีธนูครองด้วยดาวพฤหัสบดีเลขห้านะครับเป็นดาวดวงเดียวกันกับการงานเลยอย่างที่บอกไปขนาดดาวดวงเดียวกันเนี่ยนะครับมันอยู่ในตำแหน่งที่เป็นดีเหมือนกันเนี่ยไม่ได้แปลว่าบางทีแล้วการงานดีแต่ความรักจะไม่ดีหรือความรักไม่ดีแต่การงานจะดีมันมันอาจจะมีแบบนี้ได้เกิดขึ้นไม่ได้แปลว่ามันจะดีทั้งคู่หรืออาจจะดีทั้งคู่เลยก็ได้อย่างที่บอกว่าขึ้นอยู่กับการกระทำด้วยเช่นกันนะครับ ดาวพฤหัสบดีคือดาวคู่เนี่ยโคจรเป็นเกษตรบดีอยู่ในเรือนกัมมะกลางฟ้าเนี่ยแปลว่าชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนจะมีออร่ามากขึ้นเลยนะครับมีโอกาสที่จะมีคนเก่ากลับมาได้สำหรับใครที่เคยแบบเหมือนห่างหายกันไปเคยคุยเคยแชทเคยอะไรกันในอดีตมีโอกาสที่เขาจะกลับมาหาตัวคุณกลับมาสนใจตัวคุณมากขึ้นสามารถที่จะมีแนวโน้มทิศทางของการ ความรักความสัมพันธ์นะครับมีโอกาสที่จะตัวติดกันมากขึ้นมีในเรื่องของการคิดการตัดสินใจนะครับในเรื่องของการทำกิจกรรมไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาไปอะไรแบบเนี้ยนะครับหรือติดต่อ relationship ต่อกันที่ดีมากขึ้นด้วยเช่นกันแต่มีดาวอริเข้าไปกุมด้วยอันนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง อาจจะมีปัญหาใจจุกจิกเล็กๆน้อยๆอาจจะมีความเครียดความกดดันระหว่างกันและกันคุณมีโอกาสได้คอมมิตเมนต์คุณมีโอกาสได้แต่งงานคุณมีโอกาสได้ความรักความสัมพันธ์ที่มีการเติบโตพัฒนาไปข้างหน้าแต่แต่นะครับฟังดีๆได้รับกระแสสัมพันธ์จากดาวเสาร์ ดาวเสาร์คือเรือนมรณะแล้ว มันทำมุมกันทำให้ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนมีโอกาสที่จะมีการ ปัญหาไกลใจกันนะครับ มีกินแหนงแคลงใจกัน มีปัญหาความกดดันกัน มีการเรียกร้องกันนะครับ มีในเรื่องของการคิดการตัดสินใจ อะไรบางสิ่งบางอย่างที่ขัดแย้งกันได้บ้างเหมือนกัน ทั้งที่ตามจริงความรักความสัมพันธ์มันก็ดีแหละ แต่ถ้าเราไม่ใช้อารมณ์กับการคิดการตัดสินใจ อย่าลืมนะครับว่าดาวอริเนี่ยคือราศีพิจิกของด้วยดาวอังคารเนี่ยโคจรไปกุมกับดาวประจำความรัก มันก็แปลว่าเราก็จะมีปัญหาและมีช่องว่างกัน และได้รับกระแสสัมพันธ์จากเรือนมรณะอีก มรณะแปลว่าอะไรครับ พัดพรากจากไกลการจบถูกไหม แล้วมันคือความกดดัน มันคือความรู้สึกอึดอัด มันคือความรู้สึกไม่ได้ดั่งใจนะครับ ดังนั้นชาวเมถุนอย่าคาดหวัง ตัวที่จะทำร้ายความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณมากที่สุด คือความกดดันและความคาดหวัง ดังนั้นถ้าชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุนจะดีมาก ถ้าคุณค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆพูด ค่อยๆจา ไม่ใช่จะเอาคอมมิตวันนี้พรุ่งนี้ ไม่ได้จะแบบ แต่งงานวันนี้พรุ่งนี้ อะไรแบบนั้นเป็นต้น มันต้องมองการไกลในสักประมาณสักสามเดือน ห้าเดือน อันนี้พอโอเคนะ แต่เป็นปีอันนี้ก็นานเกินไปเนาะ ก็ประมาณสักไม่เกินห้าเดือน หกเดือนเนี่ยโอเคอยู่นะครับ หรือเร็วสุดอาจจะประมาณสามเดือน อันนี้ก็ต้องใช้เวลากับการเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยนะครับ ก็ฝากเป็นไกด์ไลน์ให้ประมาณนี้เนาะ สำหรับใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ